สี่สี่ ปีเดือนแถมถึงเขตปาสุริเยตเข้าสู่ราศีพี่จักปุ่นเป็นปีปกติมาตข้าน้อยนาดข้าพระบาททั้งหลายโยมือทุนใส่หัวเกตเก่าไหวพระชัยเจ้าต้นมี รัศมีลังสีเฮืองห่วงถึงปีเดือนมาตายเต่า องค์พระเจ้าจึงเสด็จลีลาลงท่าลงตนงามพี่พายพี่พายฟุงกาทั้งหลายจึงได้มาก้มกราบไหว้พร้อมกันมาคัดสีรูปไหล เพื่ออยากได้ดังคำมาคำปรารถนาอยู่เทียมบาทาก้มกราบไหว้ พามเป็นเจ้าตนหรือซาเฮืองโลกเพื่ออยากให้สมโศกดังคำปรารถนา บ่ได้ขาขาดแขวขอให้แล้วยังคำมาคำปรารถนาฝูงกาทั้งหลายบ่มีใจเตือบนาด้วยโทษทั้งกิ่วโกดโกธาฝูงกาทั้งหลายจึงเอากันมาบายสีสมโพธิพาใช้เจ้ากับปูเฒ่าและปานกลางทั้งสาวนางและเด็กน้อยเขาก็มีใจซื่นซอยเลื่อมใสดี ฝูงข้าทั้งหลายจึงได้มาคัดสีส